สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม YouTube นะครับ Used Car รถสวยเกรด A นะครับสวัสดีครับทุกท่านเลยนะฮะวันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์นะครับนะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรถกระบะนะครับเป็น Rocco เลยนะครับเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับคันนี้เลยนะฮะจะเป็นคันนี้เลยสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับก่อนที่เราจะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะเปิดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ นะใน Channel Used Car รถสวยเกรด A เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะวันนี้ผมวังนะครับนะจะนำเสนออีกหนึ่งคันรถสวยๆนะครับเข้ามาใหม่นะครับปรับสภาพทำความสะอาดเรียบร้อยคันนี้นะครับกับตัว Toyota นะครับ Revo นะครับ 2.8 Rocco นะครับปี 2018 นะครับและคันนี้นะครับผ่านใช้งานเพียงแค่140,000นะครับ140,000กว่าโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาเจ้าตัวคันนี้นะครับนะ810,000 บาทนะครับ810,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาหายจากป้ายแดงคันนี้ก็อยู่ประมาณ หลายแสนอยู่ทีเดียวนะครับคันนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณล้านต้นๆเลยนะครับล้านต้นๆเลยนะครับคันนี้เราขายประมาณ 810,000 บาทนะครับอย่างน้อยก็มีหายไปแล้วนะฮะประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ200,000 กว่าบาทคันนี้ 810,000 บาทนะครับผ่อนนานสุด 84 งวดนะฮะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 17,000 15,000 16,000นะครับ15,000 ถึง 16,000 โดยประมาณนะฮะคันนี้นะครับนะรายละเอียดของรถเดิมๆจากโรงงานอย่างแน่นอนมาพร้อมในเรื่องกระจังหน้าโฉมหน้าหล่อนะครับชนคันนี้จะเป็นโฉมหน้าหล่อแล้วนะครับนะกระจังหน้าจะเป็นสี piano black นะครับแล้วก็ในส่วนของโลโก้จะเป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมนะฮะในส่วนของไฟนะครับไฟคันนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime นะครับไปในกรอบเดียวกันนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกเองก็จะติดตั้งให้มาด้วยนะติดตั้งในส่วนของตัวกรอบเองจะเป็นสี piano black ตามรูปเลยนะครับ คันนี้ป้ายทะเบียน 1392 นะครับไมล์แค่140,000เท่านั้นเองนะครับนะท่านผู้ชมต้องสนใจนะครับหารถกระบะที่เป็น Rocco นะฮะตอนนี้มีมาแล้วนะครับมีมาแล้วนะฮะก็สามารถที่มาชมนะครับเยี่ยมชมนะครับดูสภาพรถจริงที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อผมเซวัง 062-183-7570 นะครับนะรายละเอียดของรถเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอนไม่มีในส่วนของตัวเปลี่ยนนะอะไรเปลี่ยนฝากระโปรงหัวน็อตเดิมนะครับกระจกเดิมจากโรงงานนะครับภาษีพรบเราต่อให้เราดูแลให้ในเรื่องนี้นะครับนะในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับเป็นล้อแม็กสีดำนะครับ6รูร้อยดิสเบรกคู่หน้านะฮะคันนี้ในส่วนของตัวยางก็จะเป็นของ Goodyear นะครับนะของ Goodyear นั่นเองนะครับขอบ 18 นั่นเองนะฮะคันนี้นะปียางก็ปี 2021 เลยนะครับปีใหม่ๆเลยสภาพยางนะครับนะใช้งานนะครับไม่หนักเลยนะครับใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลสภาพ 90-95 กริบๆเลยในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับซุ้มล้อเดิมจากโรงงานเบ้าโช้คเดิมเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบในส่วนของถาดบันไดล่างนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับในส่วนของสีตัวรถเองนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับเป็นสีโรงงานไม่มีการกลับสีนะครับอย่างแน่นอนเป็น 2.8 Hilux Revo นั่นเองนะครับ นะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับนะฝาปิดไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นสี piano black นั่นเอง ในส่วนของตัวนะฮะตัวกระจกด้านหน้านะครับนะด้านข้างของตัวรถเองก็จะเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับที่มือจับจะเป็นสีดำนะครับได้ push start ได้ในส่วนของกุญแจจะเป็น keyless entry แล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับสวยๆงามๆไม่มีในส่วนของตัวรอยนะริ้วรอยต่างๆ รอยขีดข่วนมีเสาอากาศนะครับนะแต่เดิมๆยังติดอยู่นะครับนะ ในส่วนของภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับเบาะหนังปรับมือฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า และปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนั่นเองนะครับนะเป็นเกียร์ออโต้76 speed นะครับนะได้สภาพเบาะดีเยี่ยมนะครับคันนี้ก็ปรับสภาพนะฮะปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยคันนี้ก็สภาพเบาะเยี่ยมๆแบบนี้เลยกริบๆแบบนี้เลยนะครับนะ ได้พวงมาลัย multi นะครับแอร์ออโต้หน้าจอขนาดใหญ่ นะครับในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวเสา A เองก็เป็นโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับโครงสร้างของเสา A นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับไปจนถึงในส่วนของโครงสร้างตัวเสา B ต่างๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบน็อตไม่มีขยับโครงสร้างเดิมเม็ด รอยตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะฮะ ในส่วนของรายละเอียดบานประตูตกแต่งในเรื่องของตัวหนังสีดำแล้วก็แผ่นจะเป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็มีสีตกแต่งเข้ามาจะเป็นสี piano black ตามนี้เลยนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ทั้งระบบเลยนะ โครงสร้างเดิมรอยซีลเดิมรอยอาร์ตเดิมหัวน็อตไม่มีขยับเลยคันนี้นะครับนะภายในนะครับติดฟิล์มของลามิน่าเรียบร้อยรอบคันนะครับติดฟิล์มของลามิน่ารอบคันนะครับคันนี้ติดอยู่ประมาณ 40%นะครับรอบคันจะเป็น 40%โดยประมาณนะฮะในส่วนของเบาะหลังนะครับนะเบาะหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับนะสภาพดีเยี่ยมไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับนะเบาะหลังก็จะมีที่พักแขนนะครับพร้อมที่ใส่ในเรื่องของตัวแก้วนะครับก็เรียบร้อยนะเพดานผ้ากำมะหยี่สีดำมีไฟส่องภายในติดครบๆเลยนะครับมีช่องระบายอากาศแอร์ด้านหลังอีก 2 จุด แล้วก็ในส่วนรายละเอียดของตัวรถเองก็เดิมๆเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้นะครับเดิมๆบานประตูเดิมนะครับนะตกแต่งลวดลายอย่างสวยงามอย่างลงตัว นะครับในส่วนของล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกหลังแล้วก็ดิสเบรกหน้าเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับยางของกู๊ดเยียร์ปี 2021 แล้วก็ในส่วนของตัวขอบยางก็ขอบ 18 นะครับซุ้มล้อภายในสภาพยางเยี่ยมดีเยี่ยมเลยนะครับคัสซีเดิมนะครับไม่มีประวัติการชนหนักจากด้านข้างนะครับคัสซีเดิมอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือตกในเรื่องของฉุกเฉินต่างๆ อยู่ครบนะครับ เชื้อเพลิงก็จะเป็นดีเซลนะครับเชื้อเพลิงจะเป็นดีเซล ติดในเรื่องของตัวแคริบอยให้เรียบร้อยนะครับแคริบอยโรงงานนะครับคันนี้ติดจดทะเบียน เป็นที่เรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับนะในส่วนของสติกเกอร์นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ Rocco เลยนะครับสติกเกอร์ Rocco นะครับรุ่นท็อปสุดในรุ่นปี 2018 คันนี้เลยนะครับ 2.8 นะฮะเป็น 2.8 Rocco ตัวท็อปสุดนะในรุ่นเลยนะครับแต่ยังเป็นขับ 2 อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นขับ 4 เป็นขับ2นะครับ คันนี้ก็โลโก้นะครับข้างหลังอยู่ครบ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นหลอดไส้นะครับสภาพดีเยี่ยมนะครับกันชนหลังนะฮะจะเป็นสีดำสีดำเงาหรือสี piano black แล้วก็ตกแต่งในเรื่องของถาดบันไดจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดของตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรที่เป็น Hilux Revo หรือจะเป็น Hilux หรือจะเป็นโตโยต้าเองก็จะเป็นอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีสูญหายหรือไม่มี ไม่มีในส่วนของตัวบิดเบี้ยวหรือตัวอักษรหายไปนะครับในส่วนของกล้องถอยหลังก็มี 1 จุดเข้ามานะเสริมเข้ามาสำหรับรุ่นนี้เลยนะฮะ นะครับเรามาดูในส่วนของภายในนะครับภายในของตัว Max Liner นะครับนะด้านในนะครับเป็นแม็กไลเนอร์เดิมนะฮะแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานเลยของ Toyota เลยนะครับสภาพแม็กไลเนอร์เองก็สภาพเยี่ยมๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับสภาพภายในสะอาดสะอ้านนะฮะคันนี้ก็มีไฟในนะครับมีไฟในติดในเรื่องของตัว Carry Boy ติดให้เรียบร้อยนะครับเป็นไฟจากโรงงานนะฮะในส่วนของโครงสร้างด้านข้างนะครับนะหัวน็อตไม่ขยับนะโครงสร้างเดิมๆไม่มีขยับเลยนะครับนะไม่มีขยับเลยไม่เคยมีการจมน้ำหรือพลิกคว่ำ modify หรือติดต่อตัดต่ออย่างแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีเคยประวัติการชนจากด้านหลังนะครับดูจากในส่วนของรอยอาร์หรือรอยเชื่อมต่างๆคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับคันนี้ ท่านผู้ชมสนใจคันนี้นะครับ Rocco นะฮะปี 2018 คันนี้ติดต่อผมเลยนะฮะที่เบอร์ปักหมุดไว้แล้วนะครับเบอร์ผม 062-183-7570 นะครับเบอร์ผมสามารถ add ไลน์โทรมาคุยกันได้นะครับรายละเอียดของตัวรถนั่นเองนะฮะ นะครับนะคันนี้ก็จะเป็น Revo นะครับ 2.8 นะครับ Rocco ปี 2018 นะฮะรถใหม่กริปนะครับใหม่มากแล้วก็มีอยู่คันเดียวในบริษัทเพชรยนต์นะครับรีบๆเข้ามาเลยนะครับนะสนใจคันนี้ดูวิดีโอคลิปนี้เสร็จก็จองเข้ามาได้เลยนะครับเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับจองมาเข้ามาได้เลยนะฮะโทรถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับสอบถามได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ ในส่วนของแผงควบคุมนะฮะแผงควบคุมคันนี้นะครับก็จะมีแผงควบคุมในเรื่องของตัวกระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ central lock ที่ล็อกกระจกปรับมุมมองนะครับเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นออโต้ทั้งระบบเลยกุญแจจะเป็น keyless entry นะครับได้ push start นะครับได้ push start ให้มาด้วยนะครับคันนี้แล้วก็เบาะด้านหน้าฝั่งคนขับเองจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางอย่างนี้เลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังเรียบร้อยสวยงามนะครับแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็ก5ใบนะครับตรงนี้ นะครับในส่วนของตัวเลขไมล์นะฮะคันนี้เลขไมล์เรามาดูในส่วนของเลขไมล์ นะครับนะกับเจ้า Revo นะฮะ 2.8 Rocco นะครับปี 2018 คันนี้นะครับเกียร์ออโต้6 speed แล้วก็ได้เลขไมล์อยู่นี้อยู่ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 147,893 กิโลเมตรนะครับไมล์เดิมนะครับไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์บริษัทเพชรยนต์กล้าการันตีในเรื่องของตัวเลขไมล์สามารถที่จะตรวจสอบของตัวรถได้เลยนะครับนะคอนโซลหน้าตกแต่งในเรื่องของตัวสี Piano Black และสีในเรื่องของตัวสีโครเมียมนะครับมีหน้าจอนะครับเป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับเป็นจอสัมผัสนะครับตรงนี้จอสัมผัสนะยังไม่ได้เป็นแบบกดนะครับนะจอสัมผัสใช้ได้ปกติไม่ว่าจะเป็น FM AM DVD ได้แล้วก็รองรับในเรื่องของตัวบลูทูธแล้วก็ตัว SD card เนี่ย เชื่อมต่อในเรื่องของตัว Map Navi นั่นเองนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับนะเย็นสบายเลยนะฮะในเรื่องของตัว Toyota เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของตัวแอร์นะครับแอร์เย็นจริงนะครับเปิดแป๊บเดียวนะฮะเปิดแป๊บเดียวแอร์เย็นมากนะฮะในส่วนของตัวเสียบอะแดปเตอร์อยู่มีอยู่ 2 จุดนะครับเสียบกับโทรศัพท์ได้นะครับมือถือกันได้เลยนะครับที่เสียบ USB มีโหมด Air Off แล้วก็โหมดการเลื่อนไถลนะครับเข้ามาด้วยที่วางแก้ว 2 จุดนะครับโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับนะเล็กๆสั้นๆอย่างนี้เลยสวยๆงามๆแล้วก็เป็นเกียร์ที่เป็น6 สปีดนะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนั่นเองนะครับรายละเอียดรถเดิมๆนะครับไฟส่องภายในติดนะครับนะ ประมาณนี้ในส่วนของรายละเอียดภายในเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบไฟกันนิดนึงนะครับนะ ระบบไฟนะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับใช้งานปกติเลยนะครับนะใช้งานปกติไฟหรี่ไฟ daytime นะครับไฟตัดหมอกคันนี้ก็ใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ห้องเครื่องสำหรับเจ้า Revo 2.8 Rocco ปี 2018 คันนี้มาพร้อมในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลเดิมจากโรงงานนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล 2,700 กว่าลิตรนะครับคันนี้นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo ด้วยนะฮะรายละเอียดของเครื่องยนต์คันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ที่เป็นได้อัตราแรงม้าอยู่ที่177แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ450 นิวตันเมตรแล้วก็พร้อมควบคู่ในเรื่องของตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนั่นเองนะครับคราบน้ำมันเยิ้มนะครับรายละเอียดของห้องเครื่องเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยเครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนของตัวเครื่องยนต์เลยนะฮะมาพร้อมในเรื่องของตัวเบรก ABS อีก 4 จุดแบตเตอรี่ของโยซาขนาดใหญ่เป็นแบตเตอรี่น้ำนั่นเองนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบเดินปกตินะครับ QC Mark ต่างๆนะครับยังอยู่ครบเลยนะฮะในส่วนของหัวน็อตนะครับยึดฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะไม่มีในส่วนของหัวน็อตที่ขยับเลยนะครับรอยซีลเดิมแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียวแล้วในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับต่างๆอันนี้ก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับนะรายละเอียดของดูการดูรถนะครับในเรื่องของตัวฝากระโปรงเดิมนะครับเราดูที่ตัว mark ของ Toyota นะครับถ้ามีตัว mark อยู่นะครับนะชัดเจนคันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับโครงสร้างด้านข้างของตัวรถเองเดิมๆอยู่นะครับไม่มีหายไม่มีสูญหายไม่มีพลิกคว่ำนะครับคันนี้สีเดิมนะครับนะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักจากด้านหน้าหรือทำให้ของเครื่องยนต์หรือสภาพโครงสร้างนะครับยุบหรือเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แบบนี้เลยแผ่นเพจนะครับตรงรุ่นเลยนะครับปี 18 เดือนตุลานะครับเดือนกรกฎาคมนั้นเองนะฮะก็ รายละเอียดของรถจะประมาณนี้นะครับสวยๆงามๆคันนี้จะเป็นรถกระบะ4ประตูตัวสูงหรือจะเป็นรถกระบะ Revo 2.8 Rocco Prerunner ตัวสูงเลยนะคันนี้ปี 2018 เลขไมล์ 140,000 กับราคานะครับ 810,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาป้ายแดงล้านต้นๆนะครับคันนี้นะครับก็ประหยัดไปแล้วนะครับ 200,000 กว่าบาทนะฮะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 15,000 ถึง 16,000 โดยประมาณทุกอาชีพออกรถได้เลยนะครับนะสนใจนะครับติดต่อผมเซวัง 062-183-7570 นะครับ เบอร์ผมแอดไลน์ได้นะครับนะสอบถามข้อมูลทุกอาชีพออกรถได้มีโปรโมชั่นมากมายที่จะเสนอให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นจัดบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศถึงบ้านคุณเลยนะครับ ในส่วนของตัวส่งรถสไลด์ฟรีเราก็มีหรือจะบินเข้ามานะครับฟรี 2 ที่นั่งก็ได้เหมือนกันนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube Channel Used Car รถสวยเกรด A และผมฝากอีกหนึ่งคันสำหรับพิจารณาของท่านผู้ชมเลยคันนี้เลยกับตัว Toyota Revo นะครับ 2.8 Rocco นะครับ ปี 2018 เลขไมล์140,000กับราคาเพียงแค่ 810,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะวันนี้ผมวังนะครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ